เอาละมามาดูคู่เดือดนะครับระหว่างสมหวังมาทองกับพระจันทร์ฉายเอาแลกหมัดกันแล้วครับเอาละครับโอ้ยเอาดิเอา นี่เอา โอ้ย เสยเอาไป เฮ้ย โอ้ย ขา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 ดิขาดิ โอ้ยการขอ ร่างกายช่วงนี้ก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แตกหักภาคสามนะครับกับเจ้าคมเพชรนะครับเจ้านนท์ ขาเสีย โตโน่ เออ
ตอนนี้กำลังกระแสอยู่โตโน่
กำลังมาช่วงนี้กำลังมาพี่
พี่โตโน่ขวัญใจเลยพี่ ขวัญใจผมเลยพี่โตโน่ถ้าถ้าเขาจะร้องเพลงเขาทำนี้นี่
เออเออ
ฟังเลยว่าร้องเพลงเฮ้ยนะ ร้องเพลง